สวัสดีคนบ้าเที่ยวทุกคน ตอนนี้นะคะ นัดอยู่ที่โซ ซารังเฮโย วันนี้นะคะทุกคนจะพาทุกคนนะคะไปเที่ยวโซลในช่วงของเทศกาลดอกซากุระบานสปริงอย่างนี้นะคะ เราจะไปชมซากุระกันแบบรัวๆรัวๆเลย เราก็จะมาอัปเดตนะคะว่าโซลตอนนี้มีอะไรที่ เปิดใหม่แล้วก็ปิดตัวลงไปบ้างนะคะ สถานที่แรกนะคะทุกคนตรงใกล้ๆฮงแดฮงอิก Station นะคะก็คือ The Forest Road นะคะ ถ้าอยู่ใกล้ๆฮงอิก Station นะคะ ก็ออกทางออกสามแล้วก็มาเดินเล่นจิบกาแฟตอนเช้าได้ชิลๆไปเดี๋ยวไปดูบรรยากาศรอบๆของสวนสนนี้กัน
그대만 봐도 꼭 기억해줘. 아프도록 사랑하는
แล้วตอนนี้นะคะทุกคนนัดอยู่ที่ร้านนี้เลยค่ะ ร้านที่มีชื่อว่ายานคูเวิร์กอย่าอย่าบูลลี่กันนะมันเป็นภาษาฝรั่งเศสนะคะ ทุกคนร้านนี้ก็คือแบบ คือเดินผ่านไม่ได้ตั้งใจมาแต่เดินผ่านแล้วมันคือเป็นเป็นร้านที่มีสัญลักษณ์แบบรูป fox ตาเป็นแบบสุนัขจิ้งจอกซึ่งดิฉันเป็นคนบ้าคลั่ง fox มากเลยนะคะ อยู่ที่ย่านนี้แหละทางออกสามฮงอิก University นะคะทุกคนไปไปไปเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้างในกันฉันอยากไปกินเออน้อง fox แล้วไปไปเดี๋ยวพาไปกินกันนะคะ นี่ทุกคนดูสิ มันเป็นลาย fox น่ะ โอ้ยเขาทำน่ารักสุดๆ ดูนี้สิ โอ้ย ฟ็อกซี่หรือเปล่า ข้างในเป็นอย่างนี้จ้า
ซื้อมาแบ่งกันกินคนละถุงเลยปะล่ะอุ้ยเธออันนี้น่ากินอ่ะ
อันนี้ไหมล่ะนี่ คนละอันไหมล่ะ
เอาอ่ะอันนี้
นี่ ตอนนี้นะคะทุกคนเราอยู่ที่อึนพยองฮันนกวิลเลจในโซลนะคะ ออกมาจากโซลแบบตัวกลางเมืองแบบนิดนึงประมาณใช้เวลาประมาณ สี่สิบห้า นาทีนะคะทุกคน ที่นี่เป็นหมู่บ้านแบบวัฒนธรรม คือเป็นบ้านทรงโบราณ ซึ่งเขายังอยู่กันแบบจริงๆนะทุกคน feel like เอ่อชิราคาวาโกะที่ญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน บ้านน่ารักมาก คือแบบสวยจริงอะไรจริง สวยมากๆ ใครมาโซลแนะนำให้มาเลยนะคะ น่ารักปะเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศรอบๆในหมู่บ้านกัน ชอบไหมที่เนี้ย
ชอบค่ะ
มันสวยนะ
สวยค่ะ
เป็นบ้านที่สวยมากเลย ชอบมากเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปดูอย่างอื่นนะคะ ว่ามันมีแบบร้านกาแฟกาแฟร้านอาหารอะไรไหม มันเป็นวิวเทือกเขาด้วยนะ นี่ข้างหลังนัด วิวเทือกเขาด้วย
ไฮ
หาย
ร้อนเหลือเกิน
เดี๋ยวเราจะมากินข้าวกลางวันที่นี่นะคะทุกคน มันจะอยู่ติดกับ museum เลยทุกคน มันจะมีทั้งหมด ห้า ชั้นนะคะ ชั้นหนึ่งชั้นสองเนี่ยเป็นคาเฟ่ แล้วก็ สาม สี่ ห้าเนี่ยเป็นเอ่มร้านอาหารนะคะ ก็จะมีเมนูแบบไม่เยอะมาก อาจจะมีไก่ มีเนื้ออะไรเงี้ยทุกคน เดี๋ยวเข้าไปดูบรรยากาศข้างในกัน แต่กิมมิคของเขาก็คือมันดูวิวของเมืองทั้งเมืองได้เลยจากโต๊ะเรา มันแบบปุ๊กปิ๊กระดับหนึ่งอยู่เหมือนกัน เดี๋ยวไปดูบรรยากาศข้างในกันนะคะ อยู่ในร้านอาหารแล้วค่ะ ทุกคนตอนนี้นะคะ นัดอยู่ที่ Seoul Forest Park อยู่กลางกรุงโซลเลยนะคะ ทุกคนใหญ่มาก คนเยอะมาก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 เหมือนคนมาดูแบบ ซากุระแรกเหมือนไปที่ประเทศญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่ามันจะบาน สามสิบเอ็ด มีนาถึง สี่ เมษาวันนี้นัดมาวันที่หนึ่งค่ะทุกคนซึ่ง เฮ้ยสวยอยู่ มันมีดอกอะไรไม่รู้ทุกคนแบบดอกใหญ่ๆ สวยมาก ป้าป้าเดี๋ยวใครอยากมาดูซากุระนะคะ แนะนำให้มาที่ Seoul Forest Park นะคะ คือสวยจริง อันนี้สวยจริง มีดอกสวยมากเว้ยไปดูบรรยากาศกันทุกคน ไปดูบรรยากาศกัน คนเขารักกันแล้วพี่มันอิจฉาแหละ ทิวลิปทิวใจ เฮ้ยทุกคนเอาจริงชอบที่นี่มากเลยอะสวนใหญ่มากเหมือนแบบเหมือนอังกฤษอะเหมือนไฮพาร์กอะคือสวยจริงนะ อันนี้สวยจริง ๆ ไม่ได้หลอกไม่ได้ล้อไม่ไม่ล้อเล่น แล้วก็มีแบบรูปปั้นมีกิจกรรมมีให้แบบเด็กเล่นสกูตเตอร์ มีดอกทิวลิป แล้วก็อืมซากุระ คือนัดว่านะ ถ้ามาช่วงใบไม้เปลี่ยนสีอ่ะ ก็จะสวยอีกแบบเป็นอีกแบบเลยอ่ะ มันน่าจะแบบเปลี่ยนสีอีกแบบอีกแบบหนึ่งอะไรเงี้ย แล้วก็ช่วงซากุระก็น่าจะดีสปริง เฮ้ยดีมาก ชอบที่นี่ อุ้ย ทิวลิปเต็มเลย มีใครอยากถ่ายบอ ไปดูทิวลิปกัน
Under the sky where the moonlight plays, ripples dance in the river's grace.
โอ้โห คนเยอะมาก
Dreams float by on a soft embrace, whispering tales of a gentle play. Stars above in a velvet blue,
นี่ข้างหลังซากุระเต็มไป
casting wonders in the night so true.
หม ด แต่คนประมาณล้านกว่าคนทุกคน
Hearts find peace as they glide on through.
ตอนนี้เรา อยู่แบบเหมือนในอุโมงค์อย่างเงี้ย
Every glow, a promise made anew. Feel the night breathe soft and low. Let your
ทุกคน
Is freely go.
จุดต่อไปในโซลนะคะ เป็นไรไปไม่ได้เลยนอกจากเมียงดงนะคะ เมียงดงก็คือสถานที่แบบช้อปปิ้งเยอะแยะมากมายแบบมากมายก่ายกองนะคะทุกคน ก็เป็นถนนช้อปปิ้งเส้นยาวๆ แล้วก็มีสตรีทฟู้ดนะคะ ไปดูบรรยากาศที่เมียงดงกัน
Her eyes are in my dreams. Every night they look at me. I don't know what's going on. People walking over me. I try to push them away. Keep on following your trails. Where she goes is mystery. There's a void inside of me. 'Cause I know this is a dream. It's the matrix now I see. Still my body.
ตอนนี้นะคะทุกคนนัดอยู่ที่ย่านซองซูนะคะ เป็นย่านที่มีอาหารกินของกินเยอะๆ แล้วตอนกลางคืนเขาก็จะมีแบบพวกร้านปิ้งย่าง ร้านปูดองใดๆต่างๆ ตอนวันนี้นะคะเราจะมากินบุฟเฟ่ปูดอง นี่เลยที่ร้านนี้ไปไปดูบรรยากาศในร้านกัน
Love, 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 love. I just wanna feel your love, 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 love. I just wanna feel your love, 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 love,
โอเค
love, love. I just wanna feel your love, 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 love. With your embrace we
Morning ค่ะทุกคน เมื่อวานก็คือว่าไปกินปูดองมานะคะทุกคน คือเป็นร้านปูดองกุ้งดอง อร่อยมากทุกคนคือปูอ่ะสดมากแล้วในกระดองมีไข่แบบเยิ้มๆ อร่อยแบบอร่อยมาก อร่อยจริง อันนี้อร่อยจริง แล้วก็มีน้ำจิ้มซีฟู้ดจากคุณพี่ลูกอ้อ คือน่าแบบอร่อยมาก คือใครมานะคะ ก็แนะนำให้เอาน้ำจิ้มซีฟู้ดมาด้วยทุกคน สถานที่แรกนะคะทุกคน วันนี้เราจะไปดูซากุระในย่านช้อปปิ้งในกรุงโซล ที่นี่มีชื่อว่า พี่กิฟต์ชื่อว่าอะไรนะคะ ฮะ
อัพ อัพจอง
อัพ จอง ฮับ
จอง
ฮับจองนะคะ ทุกคน มันจะเป็นที่ที่เป็นแบบทางเดินแล้วก็มีซากุระร่วงโรยราย ฮับจองค่ะทุกคนสวยมาก เธอต้องปิดกล้องแล้วเธอต้องไปดูวิวแล้วนะคะ ฮับจองจ้ะ โอ้โห ทุกคนตอนนี้นะคะนัดอยู่ที่หน้าร้านคาเฟ่มินยงทุกคนมินยงเป็นภาษาฝรั่งเศสที่แปลว่านันทนัท
เวลาทำอย่างเงี้ยมันต้องมีแดด
หรือเรียกอย่างหนึ่งว่าน่ารักนั่นเองค่ะและร้านนี้ก็น่ารักแบบน่ารักมากจริงทุกคนคือจะเป็นแบบเออคาเฟ่ที่มีแบบน้องฟ็อกซี่อยู่หน้าร้านแล้วก็มีสองชั้นชั้นบนจะเป็นเหมือน open air แล้วก็มีซากุระแบบโค้งแบบเป็นหัวใจเขาด้วยกันน่ารักมากไปดูบรรยากาศกันถ้าใครอยากมาทานอาหารเช้าคาเฟ่คาเฟ่นะว่าถ้ามาย่านเนี้ยแนะนำร้านนี้นะเพราะคนเยอะป่ะเดี๋ยวไปดูบรรยากาศหน้าร้านกันน่ารักมากมินยง 어렵고만 너군 똥기로 아면 로 엉 똥기로 한도 사랑해요 엄마소 <laughs> ทุกคนตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงกว่าๆแล้วนะคะเราจะไปกินเอิ่มไก่ทอดทุกคนมาเกาหลีต้องกินไก่ทอดกับเบียร์ที่เลย บี เอฟ ซี มีหลายสาขามากวันนี้เริ่มมาที่สาขาฮงอิก University ค่ะทุกคนไปเดี๋ยวไปดูการกินไก่ทอดกับเบียร์กันน่ากินฉันอยากกินมาก ก็คือว่าไก่ทอดแม่งอร่อยจริงทุกคน คือนัดสั่งเป็นเอิมไก่ทอดไม่มีกระกระดูกนะคะราดโรยผงชีสแล้วก็อีกอันนึงจะเป็นราดซอสแบบ เค็มหวานก็คือคล้ายๆ มันไม่เหมือนมันไม่เหมือนบอนชอนนะคืออร่อยคือไก่อะด้วย nature ไก่อะกรอบมากแล้วนัทก็เพิ่งถึงบางอ้อได้ว่านัทไปเจอไก่ที่มันเป็นชิ้นที่แบบไม่โดนซอสอะและอันไอชิ้นที่ไม่โดนซอสอะคืออร่อยมาก คือนัดว่านะใครมานะนัดแนะนำให้สั่งเอิ่ม original แบบไม่ไม่มีซอส แล้วก็อย่างอื่นก็ลองแล้วแต่คนชอบแต่ควรสั่ง original ไม่มีซอสเพราะว่ากรอบแล้วแบบ อร่อยมา ก โอเค ตอนนี้กำลังจะอยู่ที่ฮงอิก University Street นะคะ มันเป็นแบบถนนคนเดินแบบเยอะมาก แบบของเยอะมากๆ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 เราจะไปช้อปปิ้งกันที่ฮงอิก University นะคะทุกคนไปเดี๋ยวไปดูบรรยากาศในฮงอิก University Street กัน สวยไหมทุกคน อันนี้เป็นแว่นนะคะ จากย่านฮงอิก University ในราคาประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน วอน เออให้เขาลดราคาจาก สองหมื่น วอนมานะคะ ใครอยู่แถวแถวเอ่อฮงอิก University ก็คือต่อราคาได้นะทุกคน พวกร้านแบเกอรี่อะไรพวกนี้ต่อราคาได้ ต่อไปเราจะไปที่ไหนกันนะ ก็วาร์ปสิจ๊ะ ทาดา เราเป็นคนวาร์ปเก่งมากนะคะ ตอนนี้อยู่ที่กาโรสกิล กาโรสกิลนะคะทุกคนจะเป็นเอ่มถนนยาวๆที่แบบมีของ street มีของแบรนด์เนม feel แบบสยามดิสคัฟเวอรี่บ้านเราแต่แบบอยู่แบบริมถนนอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยชุดนี้สวยมากเลยอะไม่น่าซื้อ
อันนี้เนาะ
อันเนี้ย
สวยอ่ะ
แป๊บหนึ่งทุกคน
มึงเอาภาษาฝรั่งเศส
เมซองคิตสึเนะที่กาโรสกิลค่ะทุกคน ตอนนี้อยู่กาโรสกิลแล้วนะคะ เรามาพักร่างหากาแฟกินนะคะ เป็นกาแฟสัญชาติญี่ปุ่นผสมฝรั่งเศสค่ะทุกคน มีที่ประเทศไทยแล้วก็ ที่ญี่ปุ่นที่ฝรั่งเศสอะไรอย่างงี้ก็มี เกาหลีก็มีค่ะทุกคน เฮ้ยที่นี่ร้านน่ารักมากเลยปะไปดูบรรยากาศกันดีกว่า ตอนนี้นะคะทุกคนนะอยู่อีแทวอนแล้วค่ะ ก็จะเป็นถนน ที่แบบ เออกินดื่มถนนแบบข้าวสารบ้านเรานะคะ มีเดโมด้วย ก็มาเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศอีแทวอนกันตอนนี้ทุ่มกว่าๆไม่ค่อยมีคนเลยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเอิ่มตามรอยซีรีส์ปักเซรอยที่นานมากมาแล้วนะคะ เพราะว่ายังไม่เคยมาตั้งแต่มันมีซีรีส์ก็เมื่อกี้เห็นก็น่ารักดี เดี๋ยวไปดูบรรยากาศรอบๆกันตอนนี้เราจะหาร้านปิ้งย่างกินนะคะ ทุกคนซึ่งไม่รู้ว่าร้านปิ้งย่างอยู่ตรงไหนบ้าง แต่ตรงนี้คือบาร์ล้วนๆจ้ะ ไปอีแทวอน
Her eyes are in my dreams. Every night They look at me. I don't know what's going on. People walking over me. I try to push them away. Keep on following your trails. Where she goes is mystery. There's a void inside of me. 'Cause I know this is a dream. It's the matrix now I see. Still my body moves unconsciously. I've got no control over me. I keep trying to wake up every day, every night. Change reality.
ตอนนี้นะคะทุกคนนัดก็มาอยู่ที่ Harry Potter Cafe แล้วนะคะ ใครเป็นสาวก Harry Potter ก็จะต้องมาที่นี่เลยด่วนๆนะคะ อยู่ที่ Hongik University Station นะคะ เก้าสี่สาม Cafe เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะคะทุกคนว่าข้างในของ Harry Potter Cafe เป็นอย่างไร ไปดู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  คนพวกนี้เป็นใครกันวะ